สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Joonner My ครับ สิ้นสุดไปเป็นที่เรียบร้อยครับกับ สี่ ตัวอย่าง สี่ teaser ที่หลังปล่อยลงออนไลน์เรียบร้อยแล้วผู้กำกับสองพี่น้องอย่างโจ Russo ก็ออกมาบอกว่า เฮ้ยมันไม่ใช่มันเป็นเบาะแสมันคือเรื่องราวไม่ใช่ teaser ไม่ใช่ trailer อะไรทั้งสิ้น พร้อมกับทิ้งปมชนวนให้เราไปต่อกันอีกก็คือไอ้สี่ตัวอย่างนี้เนี่ยมันเป็นเบาะแสสำคัญ พวกคุณลองสังเกตดีๆ สิ่งที่ผู้กำกับพูดออกมามันสอดคล้องกับทางค่ายทำพอสมควรเหมือนกันเพราะเมื่อสิ้นสุด สี่ ตัวอย่างนี้ไปเป็นที่เรียบร้อย ทางค่ายเองก็ action ทันที โดยการตั้ง Doomsday Clock Countdown สิบเอ็ด เดือน ซึ่งตอนนี้เองมันก็ยังเลื่อนไปเรื่อยๆอยู่นะครับ นั่นแหละคลิปนี้ผมเลยจะนำทฤษฎีต่างๆ มาคุยใน สี่ ตัวอย่างนี้ ซึ่งต้องบอกเลยว่า โอ้โห แฟนๆ ก็ต่างไปจับไปหยิบจุดนั้นจุดนี้มาเชื่อมโยงกัน จนเกิดเป็นทฤษฎีขึ้นมา คลิปนี้ผมมี สาม ทฤษฎีด้วยกัน และทฤษฎีสุดท้ายเนี่ยผมเองหาข้อมูลเพิ่มเติม และต่อยอดทฤษฎีนี้เยอะมาก อาจจะขยี้หนักๆในช่วงท้าย ฉะนั้นแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับ เริ่มกันกับทฤษฎีที่หนึ่งครับ ซึ่งก็เป็นการสรุปภาพรวม สี่ ตัวอย่างนี้ ก็คือธีมหลักของ สี่ ตัวอย่างนี้ครับ มันสื่อถึงอะไรได้บ้าง ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ามันแตกต่างกันไปในแต่ละตัวอย่างพอสมควร หลังจากที่พวกเราเห็นกันมาแล้วใช่ไหมล่ะ เริ่มกันกับอันแรกอย่างสตีฟโรเจอร์เนี่ย แน่นอนเปิดตัวสตีฟว่าฮือฮาแล้ว แต่ธีมของเขาที่มาเนี่ยก็ถือว่าสำคัญเช่นกัน มันเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยการมีลูกน้อย สร้างครอบครัวอะไรอย่างนั้น ส่วนอันที่สองก็แน่นอนกับทอนั่งขอพรและสวดอ้อนวอนขอให้เขาได้อยู่กับลูกสาวอีกครั้ง ซึ่งก็เป็นลูกเลี้ยงอะเนาะแต่เป็นลูกสาวในชีวิตจริง ตัวอย่างนี้ครับก็แน่นอนสื่อสัญญาณชัดเจนถึงความรัก ส่วนธีมที่สามก็คือความตาย หลังจากที่เราได้เห็นตัวอย่าง X-Men แล้วก็คำอธิบายในตัวอย่างนั้นไป ก็มีการพูดถึงความสิ้นหวัง ความตายหายนะความสูญเสียที่มันจะเกิดขึ้น และสุดท้ายน่าจะต่อเนื่องจากตัวอย่างสามได้ดี เพราะว่าตัวอย่างสี่เนี่ยมันเริ่มมาด้วยธีมความสูญเสียจากคำอธิบายของชูรีใช่ไหมถัดจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของโลกหลังความตายที่ผู้นำเนี่ยจะต้องเตรียมตัวรับมือให้ดี นี่คือธีมทั้งหมดที่เกิดขึ้นในสี่ตัวอย่าง ทฤษฎีนี้ครับบอกว่าเหล่านี้ครับมันอาจจะสะท้อนถึงประวัติของ Dr. Doom ไม่ว่าจะเป็นการมีชีวิตมีครอบครัว มีความรักมีลูกสาว แล้วถัดจากนั้นความตายก็มาเยือนการสูญเสียและหายนะที่มันเกิดขึ้นในลักษณะที่คล้ายกับตัวอย่าง X-Men และสุดท้ายโลกหลังความตายที่เขาพยายามจะแก้ไขเหมือนกับในตัวอย่างที่สี่ธีมเหล่านี้อาจสะท้อนถึงประวัติของ Dr. Doom ก็เป็นไปได้ที่เขาเผชิญมาหมดแล้ว และหลังจากนี้เขาจะสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาใหม่ในแบบของเขาเอง อันนี้ก็ตอบคำบอกใบ้ที่สองพี่น้อง Russo บอกให้พวกเราสังเกตครับ มันก็มีทฤษฎีนี้โผล่เข้ามาใน X ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าก็น่าสนใจใช้ได้ แต่ทฤษฎีอันที่สองเนี่ยค่อนข้างที่จะลึกไปกว่านั้นอีกก็คือ time stamp ครับ ตัวเลขที่ผิดปกติใน การนับถอยหลังในแต่ละคลิปมันตรงกับช่วงเวลาหรือ Time Stamp ของฉากสำคัญในหนัง Avengers Endgame พอดีเลย ซึ่งแน่นอนใช่ไหมครับว่าสองพี่น้อง Russo ก็ได้บอกชัดเจนแล้วว่า Endgame เนี่ยมันจะส่งต่อไปหา Doomsday ได้อย่างชัดเจน และเขาจะนำมันมาฉายใหม่อีกครั้ง บ้านเราก็มีการเอาไปลงในสล็อตเดือนกันยายนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จนทำให้แฟนๆตั้งทฤษฎีนี้ขึ้นมา หลังจากไปจับจุดสังเกตจากตัวอย่างทั้ง สี่ โดยมันมีเขาเรียกอะไร Secret Code ในแต่ละตัวอย่างที่เผยออกมาในช่วงท้ายนั่นเอง เริ่มกันกับอันแรกเลยครับ ในส่วนของตัวอย่างสตีฟเนาะ Secret Code ในตัวอย่างนี้ครับก็คือ หนึ่ง ชั่วโมง ยี่สิบสี่ นาที ยี่สิบ วิ เวลาตรงนี้ครับ เมื่อจับไปเทียบกับ Avengers Endgame แล้วมันจะตรงกับฉากที่ Ancient One เตือน Bruce Banner ถึงการแตกแขนงของเส้นเวลา ซึ่งแน่นอนนี่คือการปูพื้นฐานเรื่องราวผลกระทบต่อมัลติเวิร์สก็ต้องบอกเลยว่าอันเนี้ยน่าตื่นเต้นมากๆ เพราะมันเน้นย้ำถึงการกระทำในตัวอย่างสตีฟมากๆว่าสตีฟไปทำอะไรที่ไหนอย่างไร ต้องบอกเลยว่าทฤษฎีนี้แฟนๆถือว่าสืบได้ยอดเยี่ยมมากๆ จากเบาะแสที่พี่น้อง Russo บอกใบ้ให้พวกเราไปหากันมา เพราะแน่นอนครับมันเกือบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตัวอย่างที่เราได้เห็นในตัวอย่างแรกของสตีฟเนี่ยยืนยันชัดเจนแหละครับว่ายังไงก็ไม่ได้อยู่ใน Earth หลัก Earth หกหนึ่งหก แน่นอน ทีนี้มาอันที่สองครับเป็นตัวอย่างของทอใช่ไหม Secret Code ในตัวอย่างนี้ก็คือ หนึ่ง ชั่วโมง สิบเจ็ด นาที ยี่สิบ วิตรงกับฉากใน Avengers Endgame เป็นฉากที่ Loki แปลงร่างเป็นกัปตันอเมริกา และกำลังถูกควบคุมไปเพื่อที่จะส่งตัวกับแอสการ์ดใช่ไหมคือในฉากนั้นนะของ Endgame นะมันคือฉากย้อนเวลาไปในปี สองพันสิบสอง ก็คือย้อนไปอีกใน Avengers ภาคแรก หลังจากจัดการ Loki เสร็จสิ้นไปแล้ว แต่ใน Endgame เนี่ยเหตุการณ์ที่มันเกิดหลังจากนั้นเนี่ยมันมันไม่ใช่แบบนั้น มันคือการที่ Loki หยิบเทสแลกหนีไปและถูก ที วี เอ จับตัวได้ จุดนั้นเองครับที่แฟนๆเนี่ยพยายามจะชี้ขึ้นมาว่า Secret Code ในตัวอย่างของทอเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นสู่การเป็น God of Story ของ Loki ผู้ซึ่งน่าจะมีบทบาทสำคัญในการต่อกรกับดูมแต่จุดสังเกตก็คือแล้วทอเกี่ยวอะไรเพราะตัวอย่างนี้เราเห็นแต่ทอใช่ไหมโอเค ถัดไปเลยผมยังไม่ถามอะไรมากแล้วกัน อันที่สามครับ Secret Code หนึ่ง ชั่วโมง สิบเอ็ด นาที ยี่สิบ วิใน Avengers Endgame นั้นเกิดอะไรขึ้น ก็ต้องบอกว่าในฉากนั้นของ Endgame มันเป็นฉากปี สองพันสิบสี่ ครับ คือเป็นฉากย้อนเวลาเหมือนกันไปอยู่ที่แอสการ์ดเป็นฉากที่ตัวของร็อกเก็ตถามกับทอว่านายร้องไห้เหรอ ซึ่งแน่นอนแฟนๆก็พยายามจับเชื่อมโยงไปหา Deadpool and Wolverine ในฉากที่ Deadpool เห็นทอร้องไห้บนจอทีวีของ ที วี เอ ใช่ไหมที่แบบว่ากำลังประคองตัวของ Deadpool อยู่ว่าจะตายแหล่ไม่ตายแหล่มันก็อาจจะสื่อถึงความตายก็เป็นไปได้ โอเค ไปต่อตัวอย่างที่สี่ครับ เดี๋ยวผมรวบตึงทีเดียวเลย ก็คือใน Secret Code อันนี้คือ หนึ่ง ชั่วโมง สี่ นาที ยี่สิบ วิครับ ซึ่งตรงกับฉากที่ Rocket ชวน Ant-Man ไปอวกาศ
อยากไปเที่ยวอวกาศไหมล่ะ ไปเที่ยวอวกาศไหมหมาน้อยหมาน้อยเดี๋ยวพ่อพาไปนะ
ซึ่งอาจจะสื่อถึงการมาของกลุ่ม Fantastic Four จากอวกาศ และอาจจะมี Dr. Doom เดินทางมาด้วยหรือเปล่านะ เพราะว่าตอนนี้โอ้โหมันเป็นตุเป็นตะใหญ่เลย generate ช่องว่างตรงนั้นของเบนกิมเป็น Dr. Doom มายืนเคียงคู่ โอ้โห แล้วก็แบบโอ้คุยกันจริงจังอ่ะเออมีพยักหน้ามีนู่นนั่นนี่โอ้โหเต็มเลยนะครับ ซึ่ง Secret Code ตัวนี้ก็พอจะมองได้ถึงยานอวกาศอะไรอย่างนี้ ส่วนตัวผมรู้สึกว่าเบาะแสจากทฤษฎีที่ สอง มันดูไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่ อย่างเช่นเอ่อความสอดคล้องของแต่ละตัวอย่างน้ำหนักแล้วก็เบาะแสที่ไม่ได้สื่อสารได้อย่างตรงไปตรงมามากนัก แน่นอนว่าเรามีจุดแข็งแรงที่สุดของทฤษฎีนี้ก็คือตัวอย่างของสตีฟใช่ไหม อันนี้ผมเห็นด้วยและมันตรงเป๊ะชัดเจนมากๆ เรื่องของ Ancient One เตือน Bruce Banner ถึงเรื่องการแตกแขนงของเอ่อ มัลติเวิร์ส ที่แบบว่าเอามณี Infinity ออกไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น จุดนี้ผมสมเหตุสมผลเห็นด้วยอย่างชัดเจนครับ เพราะสิ่งนี้มันใช้ยืนยันและเป็นแก่นของเรื่อง Avengers Doomsday ได้อย่างชัดเจนเลย ถูกไหม และนั่นก็จะเป็นร่องรอยเป็น footprint ที่ Dr. Doom จะต้องตามไปจัดการแก้ไข ส่วนจุดที่ผมมองว่าอะไรวะ ก็คือในตัวอย่าง X-Men ครับ ก็คือ Secret Code หนึ่ง ชั่วโมง สิบเอ็ด นาที ยี่สิบ วิใช่ไหม ที่ชี้ไปในฉาก Rocket ถามทอว่าร้องไห้ทำไม ซึ่งแน่นอนในฉากนั้นมันเป็นเหมือนมุมตลกเล็กๆ ก็จะโยงฉากนั้นเข้ากับหายนะระดับจักรวาลหรือการสูญเสียของตัวอย่าง X-Men ที่เราเห็นไป ทั้งจากฉากพังทลายคำบรรยายต่างๆที่มีในตัวอย่างนั้น มันก็ดูจะไม่ค่อยสอดคล้องกันสักเท่าไหร่ แม้ว่าผมจะถ่างทั้งเหตุการณ์นั้นในปี สองพันสิบสี่ ในแอสการ์ดให้เห็นแล้ว มันก็ยังเป็นการแถอยู่ดีครับ มันดูไม่ค่อยสอดคล้องกันเลย ก็เลยมองว่า Secret Code ช่วงเวลานี้ดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลเอาซะเลยครับ และส่วนต่อมาเป็นส่วนที่ผมมองว่ามันอาจจะคลุมเครือ ก็คือตัวอย่าง สี่ ใน Secret Code หนึ่ง ชั่วโมง สี่ นาที ยี่สิบ วิที่เอาไปเทียบกับ Avengers Endgame แล้วก็คือ Rocket ชวน Ant-Man ไปอวกาศ แม้ว่าจะโยงเข้ากับ Fantastic Four หรือ Doctor Doom ที่มาจากอวกาศ แต่มันก็ดูเบาหวิวเมื่อเทียบกับความซีเรียสของธีม Avengers Doomsday ที่โค้ดลับนี้จะสื่อถึงแค่การมาของยานอวกาศเนี่ยนะ นั่นแหละน้ำหนักของ Secret Code ใน สี่ ตัวอย่างเนี่ยมันก็เลยแบบอันนึงหนักบ้าง อันนึงเบาบ้าง ดูไม่ค่อยสอดคล้องกันบ้างอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าจะให้ Secret Code ในตัวอย่างสุดท้ายนี้เนี่ยมันดูมีน้ำหนักไปมากกว่านี้ คือการชวนกันไปอวกาศใช่ไหมแบบว่าเหล่าฮีโร่บนโลกยังไม่เคยออกนอกโลกไปเลย ช่วงเวลานี้ของตัวอย่าง สี่ ที่ Rocket ชวน Ant-Man ไปอวกาศอาจจะหมายถึงภาพหลุดใบนี้ที่ผมก็ได้วิเคราะห์ไปบ้างแล้ว ซึ่งเป็นภาพหลุดของกลุ่ม Avenger Original และ New Avenger และ Wakanda ด้วยที่น้องแอดมินไปหาให้ผมแล้วว่าฉากนี้คาดว่าจะมีชูรีอยู่จริงๆ และ Secret Code นี้บอกใบ้ไปถึงกลุ่มฮีโร่เหล่านี้จะได้ออกไปนอกอวกาศ แบบนี้สิมันถึงจะเป็นอะไรที่ดูตื่นเต้นมันจะน่าสนใจขึ้นมามากๆเลย ว่าเขาออกนอกโลกเขาออกไปไหนกัน และสิ่งนี้แน่นอน mention กลับไปหา Avengers Endgame ได้อีกครั้งมากๆ ถึงการที่เหล่า Avenger ออกไปนอกโลกครั้งแรก และตัวของ Rocket ก็แซวคนที่ยังไม่เคยมานอกโลกนั่นเอง
ใครยังไม่เคยออกนอกอวกาศบ้าง
พอทำสคริปต์มาถึงตรงนี้แล้วเหมือนผมเห็นภาพอะไรบางอย่าง ผมจะพูดนอกสคริปต์ไปนิดนึงก็คือทั้ง สี่ ตัวอย่างนี้เนี่ยอาจจะฉายภาพเหตุการณ์มากกว่าช่วงเวลา Secret Code ก็เป็นไปได้ เหมือนที่ผมพยายามขยายความให้มันกว้างมากกว่านั้น ก็คือตัวอย่างของสตีฟพูดถึงการแตกแขนงของเส้นสาขาไทม์ไลน์ตัวอย่างของทอถ้ามองดีๆ มันคือจุดกำเนิดของ Loki ที่จะได้กลายเป็น God of Story ตัวอย่างของ X-Men เมื่อเทียบกับ Avengers Endgame มันอาจจะหมายถึงเหตุการณ์นั้นทั้งหมดในการย้อนเวลาไปปี สองพันสิบสี่ คือค้อนโยเนียที่อาจจะไม่ได้ถูกนำกลับมาคืนจุดนี้ และเป็นเบาะแสสำคัญไปหาสตีฟโรเจอร์คือผมพยายามจะสร้างโนแมดขึ้นมาให้ได้ และเป็นโนแมดที่ถือค้อนโยเนียอะไรอย่างนี้ของสตีฟนะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ พอมันเป็นอย่างนั้นแล้วมันก็คือเหตุการณ์ Incursion ใช่ไหมล่ะ แล้วก็สุดท้ายที่ผมเพิ่งพูดไปเรื่องภาพหลุดใบนี้ที่ Secret Code ชี้ไปยังฉากใน Endgame ที่ Rocket ชวน Ant-Man ไปอวกาศ ก็คือเราจะได้เห็นกลุ่มกลุ่มนี้ทั้งหมดไปนอกโลกไปทำอะไรกัน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม Avenger Original New Avenger แล้วก็ Wakanda ก็ถ้ามองแบบนี้เป็นเหตุการณ์ใหญ่ๆ ของแต่ละ Secret Code ในช่วงเวลานั้นในภาพยนตร์ Avengers Endgame เกิดอะไรขึ้น แบบนี้มันจะน่าสนใจเยอะมากๆ กับสิ่งที่สองพี่น้อง Russo พูดเอาไว้ว่ามันคือเบาะแสพวกคุณกลับไปหากันดีๆ จนเกิดเป็นทฤษฎีนี้ขึ้นมา ตอนนั่งทำสคริปต์ก็เออมันดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือนะ แต่พอตอนที่ผมนั่งลงเสียงอยู่เนี่ยในหัวผมกลับคิดกับเห็นภาพรวมของแต่ละเหตุการณ์ ซึ่งน่าสนใจกว่า และมันจะสอดคล้องกับทฤษฎีนี้ได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวก็คือ Secret Code ของแต่ละตัวอย่างบอกใบ้ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน Endgame ต่างหากก็ประมาณนี้ครับ และทฤษฎีที่ สาม ครับผมเป็นทฤษฎีที่ผมอยากจะขยี้ขยี้หนักๆอยู่เหมือนกัน นั่นก็คือทฤษฎีที่เรียกว่า Point of No Return ครับ คือจุดนี้มันมาจากสิ่งที่ สองพี่น้อง Russo ออกมาโพสต์ออกมาบอกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทางค่ายเองก็มี action อีกแบบ ก็คือตั้ง Doomsday Clock Countdown นับถอยหลัง สิบเอ็ด เดือนจากวันนี้เป็นต้นไปจนกว่าจะถึงวันฉายหนัง Avengers Doomsday Fan Theory ครับผมทฤษฎีของแฟนๆ ไม่ได้หยุดคิดไปแค่นั้นครับ ไม่ได้คิดว่านั่นจะลงบรรจบในวันที่ Avengers Doomsday ฉาย แต่พวกเขากลับมองว่าไอ้สิบเอ็ด เดือนที่กำลังนับถอยหลังอยู่เนี่ย มันคือเส้นตายในเนื้อเรื่องที่ Loki มองเห็นทุกเส้นเวลา และเขาเฝ้าดูมันอยู่ หากเวลาหมดลงมัลติเวิร์สและเวลาจะถูกทำลายจนหมดสิ้น เหลือเพียงแค่ความว่างเปล่า หรือ The Void ก็คือกำลังจะบอกว่าไอ้นาฬิกานับถอยหลัง สิบเอ็ด เดือนนั่นน่ะ มันคือเรื่องราวต่างหากไม่ได้นับถอยหลังเพื่อไปบรรจบกับวันฉายแต่อย่างใดหรอก แต่สิ่งนี้คือสิ่งที่ถูกมองผ่านสายตาของ Loki ซึ่งปัจจุบันมีสถานะเป็น God of Story ผู้ซึ่งสามารถมองเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดในทุกเส้นเวลาที่เขาเชื่อมโยงอยู่ สิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นในนั้นล้วนแต่เป็นเรื่องเล่าของเขาตราบใดที่เส้นเวลายังคงดำรงอยู่ และเชื่อมโยงกัน เขาก็จะสามารถทำอะไรกับมันก็ได้ อย่างเช่น ย้อนกลับไป แก้ไขเรื่องเล่านั้น อย่างไรก็ตามครับ ทฤษฎีนี้มองว่านี่เป็นจุดจบของเวลาเมื่อมันนับถอยหลังจนมันสิ้นสุดไปแล้ว มันจะนำไปสู่การทำลายล้างของมัลติเวิร์สทั้งหมด ซึ่งจุดนั้นเองเป็นจุดที่เวลาจะไม่มีความหมายอีกต่อไป แม้ว่าตัว Loki จะยังดำรงอยู่ก็ตาม และนั่นคือ key message ของทฤษฎีนี้ Point of No Return ครับ มันจะหวนกลับคืนไปไม่ได้อีกแล้ว การเดินทางข้ามเวลาจะเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เพราะมันไม่มีเส้นเวลา หรือไม่มีอดีตให้ย้อนกลับไปแก้ไขอีกแล้ว และนั่นนำมาสู่อำนาจใหม่ เป็นการกำเนิด God Emperor Doom จากสภาวะที่ไร้กาลเวลา และเหลือเพียงแค่ความว่างเปล่าหรือ The Void นี่เอง จุดนี้เองครับที่ Dr. Doom จะได้รับชัยชนะ และสถาปนาตัวเองเป็นจักรพรรดิเพื่อที่จะปกครองโลกที่ไร้เวลา หรืออาจจะหมายถึงสิ่งเดียวกันกับ comic อย่าง Battleworld ผมเองค่อนข้างเห็นด้วยกับทฤษฎีนี้ครับ เพราะปัจจุบันนี้ใน MCU มันมีพื้นที่ที่เหมาะสมที่จะเป็นแบบนี้ได้มากๆ อย่าง The Void ที่ทฤษฎีนี้ว่าไปนั่นแหละ เพราะแน่นอนว่าคำอธิบายเกี่ยวกับเวลาในสถานที่แห่งนี้อย่าง The Void ยังมีความคลุมเครือและไม่ได้ถูกอธิบายได้อย่างชัดเจน ทุกสิ่งทุกอย่างที่ตกลงไปในพื้นที่นั้นอาจกลายเป็น being สิ่งที่ไม่มีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุด คือไม่มีเวลามาไหลผ่านตัว หรือตัวไม่สามารถไหลผ่านเวลาได้ เพราะเวลามันไม่มีอยู่จริง ในโลกของเราเองในแง่หนึ่งก็ต้องยอมรับครับว่าเวลามันคือสิ่งสมมุติเราสร้างมันขึ้นมา เพื่อใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อสร้างข้อตกลงร่วมกัน อย่างเช่นปฏิทินวันเดือนปีอะไรอย่างนี้ แต่แน่นอนครับในอีกมุมหนึ่งไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีฟิสิกส์ที่มองว่าเวลาเป็นหนึ่งในโครงสร้างของจักรวาลก็อาจจะไม่ใช่สิ่งสมมุติ แต่ก็ยังเป็นข้อถกเถียงที่เถียงกันยังไม่จบ แต่ทว่าในทฤษฎีนี้สิ่งที่ Dr. Doom ต้องการ คือการไม่มีเวลาใช่ไหมในโลกของเราเองมันก็ยังพอจะมีสิ่งนั้นอยู่ ก็คือจุดที่ไม่มีเวลาจริงๆ ในทางฟิสิกส์ครับพวกเขาเชื่อกันว่าสภาวะเอกฐาน หรือจุด singularity แกนกลาง หรือจุดที่ลึกที่สุดของหลุมดำจุดจุดนั้นเรานักฟิสิกส์มองว่าจะไร้กาลเวลาครับ ก็คือจุดที่ Silver Surfer ชาลาเบลจะตกลงไปนั่นแหละใน เอฟ โฟร์ First Step ใช่ไหมมีการอธิบายว่าเออหลังจากที่เธอถูกดึงลงไปตรงนั้นนะเธอจะใช้เวลาเป็นเดือนกว่าจะกลับออกมาได้ นั่นอาจจะแค่ผิวเผินในการที่จะลงไปยัง singularity แต่ถ้าหากปล่อยเนื้อปล่อยตัวตกลงไปยังจุดนั้นได้จริงๆ ก็อาจจะไม่สามารถกลับออกมาได้ และอยู่ในจุดไร้เวลาไปเลยนั่นเอง เพราะสิ่งนี้มันคือเรื่องของแรงโน้มถ่วงครับ ยิ่งมวลมากอวกาศก็ยิ่งบิดโค้งงอ และเวลาจะเดินช้าลง ที่จุด singularity ครับมวลมหาศาลนั้นถูกอัดแน่น จนมีความหนาแน่นเป็นอนันต์ ความโค้งของกาลอวกาศจึงพุ่งสูงขึ้น จนถึงขีดสุดและมันฉีกขาดครับผลลัพธ์คือเมื่อเนื้อผ้าของ Space Time หรือกาลอวกาศขาดออกไป มิติของเวลาจึงไม่มีที่อยู่ และไม่มีโครงสร้างให้ดำเนินต่อไปได้อีก จุดนี้เองครับที่เหล่านักฟิสิกส์เรียกมันว่า the end of time ครับผมเลยสนใจ สิ่งนี้มากๆ ถ้าหากจะต้องลดทอนพลังของ Loki อาจจะแบบว่า Dr. Doom เอาหลุมดำไปทุ่มใส่ต้นไม้ต้นนั้นเลยไหม ก็อาจจะเกิดการสูญเสียเวลาไปเลยก็เป็นไปได้ Loki ก็จะสิ้นไร้ไม้ตอกทันที ความสามารถของเขา เช่น เวลาไถลย้อนกลับไปช่วงเวลาไหนก็ได้ กลับไปเรียนรู้อะไรนับล้านล้านครั้งก็ได้ หรือกลับไปแก้ไขอะไรก็ได้นานับอนันต์จะใช้ไม่ได้อีกต่อไปครับ ถึงจุดนี้ผมอยากจะ mention ไปอีกนิดนึงว่านี่คือความสิ้นหวังสูงสุดคล้ายกับในตอนต้นของ Avengers Endgame ครับ ก็คือการที่เหล่าฮีโร่บุกไปจัดการกับธานอสได้แล้ว แต่ทว่ามณี Infinity Stone ได้สลายหายไปจาก Infinity Gauntlet เป็นที่เรียบร้อย นั่นคือจุดที่เรียกว่า Point of No Return ครับ มันจะไม่สามารถกลับคืนมาได้อีกแล้ว มันจะไม่สามารถแก้ไขอะไรได้อีกแล้ว หากดูมสามารถเข้าถึง The End of Time ได้ แม้ Loki จะพยายามชี้แนะเหล่าฮีโร่แก้ไขเหตุการณ์ต่างๆ มันก็ไม่สามารถจะแก้ไขอะไรได้อีกต่อไปแล้ว พอมันเลยจุดที่หวนคืนกลับมาไม่ได้ เวลาไม่มีความหมายอีกต่อไป ทุกอย่างจะสายเกินแก้ เหมือนกับที่นายใหญ่คนก่อนใน ที วี เอ ที่ได้ผ่านจุดจุดนั้นไปเหมือนกัน เขาก็ไม่รู้อะไรอีกต่อไปแล้ว
เราเพิ่งข้ามพิกัดสำคัญ รู้อนาคตล่วงหน้าถึงจุดหนึ่ง ซึ่งจุดนั้นคือเมื่อประมาณ สักเจ็ดแปดเก้าสิบวินาทีก่อน
นั่นแหละคือสิ่งที่เรียกว่า Point of No Return มันจะต้องเป็นไปครับทุกสิ่งทุกอย่างจะเดินหน้าอย่างเดียว ไม่สามารถถอยหลังได้ แก้ไขอะไรไม่ได้ เหมือนกับทุกวันนี้ที่เราเป็นอยู่ใช่ไหมล่ะ ตัวเรากำเนิดสิ่งนี้ตลอดเวลา เราเดินหน้าอย่างเดียว ไม่สามารถถอยหลังได้ เพราะไม่งั้นก็กลับไปหยิบลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งถูกกันหมดทุกคนรวยกันทั้งประเทศไปแล้ว ฉะนั้นแล้วทฤษฎี Point of No Return ถูกใจผมมากครับ แล้วมันจะเปลี่ยนขั้วอำนาจให้กลายเป็นเผด็จการทันทีเลย ก็คือ Dr. Doom จะได้เข้ามาปกครองและเป็นนายใหญ่คนต่อไป เป็น God Emperor Doom เป็นจักรพรรดิครอบครอง Battleworld อะไรยังไงก็ว่าไปเหมือนกับที่มันเกิดขึ้นใน comic นั่นเองครับ และนี่แหละครับก็เป็นทั้ง สาม ทฤษฎีที่เอามา mix and match เข้าด้วยกัน ผมเองก็โอ้โหลงความเห็นตัวเองไปซะเยอะเลย นั่นแหละมันเป็นตะกอนและร่องรอยเนาะไม่ว่าจะเป็นทางค่ายเองที่เอา Doomsday Clock Countdown เนี่ยมานั่งนับโชว์ให้เราได้เห็นจนถึงวันฉายเราเราคิดกันง่ายๆ มันก็คือจะไปจบลงวันฉายถูกไหมล่ะ แต่นี่แฟนๆเขาคิดมากกว่านั้นอีกแล้วในส่วนของสองพี่น้อง Russo ที่บอกว่า สี่ ตัวอย่างนี้เป็นเบาะแสก็ถือว่าแฟนๆนำทฤษฎีมาตั้งได้อย่างน่าสนใจทีเดียว ผมเองไม่ได้คิดเองนะครับ เจอมาแล้วก็เอามาต่อยอดจนมันออกมาได้ประมาณนี้ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะยาวเท่าไหร่ หรือว่าถึงจุดนี้เวลามันไม่มีอยู่แล้ว ก็พวกคุณคิดยังไงก็พูดคุยกันเอาไว้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมเอาไว้เท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ